สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งทะเลงัวคือเก่าพี่น้องตลาดนัดบ้านเชียงหวางแน่นคือเก่าพี่น้องอุ้ย อ่อนซ่อนงัวพี่น้องแต่ว่าราคาสิเป็นจังไดมาคอยชมเด้อพี่น้องเนาะบ้านสมหวังวัวงามสิพาพี่พาน้องออกสำรวจราคาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะราคาสิเป็นจังไดคอยชมกันเนาะพี่น้องเนาะ หลายหลากหลายสายพันธุ์แล้วมื้อนี้พี่น้องงัวเนื้องัวขุนงัวเลี้ยงมีเบิดทุกสายเลยพี่น้องเนาะ งัว แม่สาวเป็นตาเลี้ยงก็หลายพี่น้องมื้อนี้เป็นงัวงามแหละส่วนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังวัวงามสิพาพี่พาน้องออกสำรวจให้พี่น้องได้รับชมกันอ่ะ
โอ้ยสิหาเบียดเว้าได้บาท
ว่าไง
38,000ครับ
<laughs> ยาวใหญ่ยาว38เพิ่นเปิดไว้ตัวแม่เด้พี่น้องแม่พันธุ์เนาะมาแล้วบ่
ให้ดีๆเด้อ
ย่างอยู่เนาะปื้ย <laughs> เพิ่นกำลังพิจารณาเพิ่นกำลังพิจารณาห้อยเวียด
ให้บ่ดี
เบิ่งซื่อๆ38บ่
เด้อให้บ่ดี
38บ่
ครับ
ตัวนี้เด้
20,000ครับ
20,000ซื่อๆตัวนี้20,000 ซื่อๆ
อย่าล้มน้ำเวียดได้มื้อนี่
ตัวนี้ <laughs>
ให้สองหยังสองหยังระวังเถอะ
โอ้
ห่วย
ใหญ่ข้างนอกนี่เนาะ
ไล่หนีแล้วมั้งครับ
เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ ไล่หนีโลดเนาะ
ไล่หนีเลยครับ
มาเว้าบ่ถือหูปานใดให้น้อยหลายเพิ่นว่า
ตัวบ่อายเขาดิ
<laughs> ต่อบ่อายเลย
บ่อายอีดี
เฮาก็อย่าอายเพิ่นติล่ะ <laughs>
สองหยังสองหยัง เบิ่งนี้สองหยังระวัง
ตัวบักใหญ่สองหยังว่าซั่นพุ่นน่ะใหญ่ๆ อ่ะมาเบิ่งอีกคู่น่ะเท่าใดคู่น่ะเท่าใดนั่น
ครับเปลี่ยนไปแล้วครับคุณ 34ครับ
ขายไปล่ะ
โอ้ยขายเท่าไหร่มันขาย31,000บ่
โอ้31,000 สองตัว31,000โอเคว่าเป็นหยังกะอ่ะมาขออนุญาตน้ำเพิ่นก่อน
061ครับ
061
790
790
5518
5518พี่น้อง อันนี้คือราคางัวเพิ่นเปิดไว้เด้พี่น้องบ่แม่นราคาเพิ่นขายเด้อเว้าย้ำอีกเทื่อนึง20,000ซื่อๆได้ตัวนี้เพิ่นเปิดไว้ซื่อๆขายจักสิซ้ำใดเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้คือกันพี่น้องตัวบักใหญ่แต่ว่าตัวเป็นตาออนซ่อนตัวนี้เป็นตาเอาไปเป็นแม่พันธุ์สายโซโลเล่พี่น้องใหญ่อีหลีตัวนี้
แม่นครับตัวนี้ได้มาแล้วลูกหนึ่ง
สุดยอดเลย อ๋อได้ลูกนึงแล้วพี่น้องผ่านลูกมาแล้วเป็นแม่คอกแม่ไข่แม่พันธุ์สายโซโลเล่สายเหนือพี่น้องเนาะ
ลูกงามเลยครับตัวนี้
แม่พันธุ์ก็งามเนาะ อ่ะมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผม 8,500 แม่สาว 18,500 พี่น้องอันนี้พร้อมผสมพี่น้อง 18,500เด้อพี่น้องตัวนี้สูงเด้อพี่น้องท้ายสูงดีโครงสร้างดียาวอาลาดพี่น้อง 18,500เด้อพี่น้องตัวนี้ยาวดีหุ่นดีพี่น้องเนาะเบอร์โทรมึงหันเด้อพี่น้องเพิ่นมา เพิ่นให้เบอร์โทรมาเพิ่นฝากเบอร์โทรไว้แล้วผู้ใดสนใจอยากเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเนาะนี่ตัวนี้งาม 18,500 เนาะครับเนาะนั่นบ่ตัวนึงตัวนั้นเท่าไหร่คือ 21,000เด้อพี่น้องตัวนี้เนื้อหนังดีต้นโตดีดี 21,000 ลูกมีเรามีก่อเบิ่งน้ำไตแข้งขาดีเบิดพี่น้องนี่ เบิ่งหุ่นดีเป็นงัวหุ่นดีพร้อมผสมคือกันพี่น้องเนาะถ่ายดี 21,000 ได้ตัวนี้พี่น้องแม่สาวอ่ะเบอร์โทรเบอร์เก่าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้งัวชุดนี้อุ้ย 21,000 26,000 33,000แล้วก็18,000โอเคเลย ขออนุญาตทวนเบอร์โทรครับผม ทบทวนเบอร์โทรขออนุญาตครับผม
093
093
336
336
7224
7224พี่น้องผู้ใดสนใจงัวชุดนี้ ถ้าซื้อไปว่าชุดแห้งดีพี่น้องเอาไปเขาคอเขาฟาร์มตั้งฟาร์มได้พี่น้องเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมพี่น้องงัวหลายๆรถก็หลายเนาะ มาหาหอยมาก ได้ไหมจักตัวหอยมากบ่นี่
ยังสามครับ
ยัง3ตัว
ได้มาเจ็ด
นี่แม่บ่แม่สาวเปิดจังไดแม่สาวนี่
ครับผม 3,500ครับ
13,500สีออกกาบไรพี่น้องสีออกกาบไรต้นโตดีอยู่ได้สูงโค้งสร้างดีงัวตัวนี้13,000เพิ่นเปิดไว้บักผู้น้อยละบาทนี้
คู่นี้ครับ
คู่นี้เท่าไหร่
15,000ครับ
สองตัวสองตัว15,000พี่น้องโอ้บักผู้น้อยเด้อพี่น้องนี่คือสาย รับประกันอย่างเดียวคือรับประกันกำไรเนาะหอยมากเนาะเอาไป ต่อยอดได้สบายพี่น้องสองตัว15 โอ้สองตัว15,000เด้อพี่น้องสองตัวเด้เป็นคู่พี่น้องบักละคือยืนไกลกัน
แม่นครับเอา15 เพิ่นจากตื่นแน่เพิ่น
<laughs> นั่นตัวหนึ่งเพิ่นอยากตื่นแน่เนาะตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้น้อยกว่าแต่ว่าเพิ่นขายเป็นคู่เด้พี่น้องเพิ่นเปิดเป็นคู่เหลืออยู่3ตัวหอยมากเพิ่นว่า
ตื่นรถมาเนาะ
ตัวนี้13เนาะ โอ้ต้นโตดีอยู่13,500ยาวอยู่พี่น้องเลี่ยมโตดีแต่ว่าสีออกกับไรเนี่ยเอาขออนุญาตเบอร์โทร
098
098 561
561 3465
3465หอยมากจากคำเกินแก้วจากลุ่มถูกพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมเปิดมาเบิ่งสร้าง แม่ลูกกันตัวบักใหญ่เดี๋ยวสิสอบถามเพิ่นเนาะ
เอาซาแปดไม่ได้บ่
บื้อ
ยังบาทที่ได้นี่
ปาด28อยากได้ 28ยังบ่ให้อยู่
แม่ 28
ยังบ่เอาอยู่
ฮะ
ยังบ่ให้อยู่ ปาดตัวบักใหญ่28เพิ่นก็ยังบ่ทันสุดนี่อยู่พี่น้องปาดอีหลีบ่
ม่านลูก7เดือนพุ่นเด้อย่าปากแต่อย่าบ่มักมานอย่าบ่มักมานตรว้
โอ บ่
จแล้วตรวจกับเวียดนาม้
โอ
เนาะใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ใหญ่ใหญ่28เพิ่นเปิดไว้พี่น้องปาดงัวใหญ่พี่น้องโครงสร้างสุดยอดเลยพี่น้อง
โอ้ยว่า
สุดยอดท้องแล้วเพิ่นว่าตรวจแล้วเรียบร้อยเนาะตัวผู้ขายไปเท่าใดลูกมัน
ขาย 30,500
30,000 กับ 500ลูกมันเด้พี่น้องนั่นลูกนี่แม่ตัวบักใหญ่อ่ะ
ลูกมันเด้ กันมาม่านเขาบ่ซื้อ
โอ้เอาขออนุญาตเบอร์โทรนำเนี่ย
ว่ามันสิได้ขายอยู่นี่เด้อบ่
โอ้เพิ่นจะได้ขายอยู่นี่เพิ่นว่าเอาบ่เป็นหยัง28ตัวบักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะอันนั้น 31,500 30,000เกิน500เพิ่นขายไปเลยพี่น้องโอ้ตี
เว้าแต่เฮาอยากบ่ได้แขกได้ยินบ่ได้แขก
<laughs> พูดอ่ะตัวบักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะ 30,500โอ้ใหญ่พี่น้องใหญ่อีหลีเพิ่นขายไปเลยพี่น้องตัวนี้เพิ่นขายไปแล้วพูดอ่ะสีแดงเก่งเป่งๆเลยพี่น้องเพิ่นขายไปแล้วอ่ะ ขออนุญาต แม่สาวเปิดจังใดครับงัวงามเพิ่นเปิดจังใดครับ
ก็ว่างามแล้วครับ
โอ้ยแม่สาวเพิ่นว่าตัวผู้ <laughs> บักเถิก
ว่าถึงหน่อย
เปิดไล่แล้วจังใดครับ
รายละ 3,000 ครับตัว
13,000
สิแพงอยู่
ตัวนั้นหมื่นเท่าใด
ตอน
14,000ตัวนี้ 13,000 เนาะ ตัวนี้คืออ้วนกว่ามันคือถือกว่าเฮ้ตัวนั้นมันสิไปหนากว่าเนาะโอ้ตัวนั้นอายุกว่าเนาะอายุแก่กว่าโอ้ตัวแก่ตัวอ่อนมันต่างกันพี่น้องถ้าจะขายงัวเบิ่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งงัวอ่อนงัวแก่แต่ว่าต้นโตดีเด้นี่ตัวนี้13งามแต่ว่าตัวนั้นยังขาดน้ำเลี้ยงแต่ว่าอายุได้เบิ่งเขาเบิ่งเขามันออกเนาะ13 14นี่คืองัวขุนพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างกำไรห้อยในมันแล้วบ่สวัสดีครับ
ยังครับยัง
โอ้ห้อยใน มาน้ำกันซะบ่
มาน้ำกันครับพ่อลุง
โอ้นั่นโคมใหญ่เท่าไหร่โคมใหญ่เท่าไหร่
พ่อใหญ่มันเปิดไว้22
22 สองตัวแม่ลูกลูกผู้งามเด้งามงามเด้มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อนเนี่ย
ไม่บ่โทษเนาะ
<laughs> มาเบอร์โทรเบอร์โทร
จำเบอร์โทรบ่ได้ค่อย
<laughs> สโลเล่เท่าไหร่สนะสโลเล่เท่าไหร่
มากันเราขอนะพอดี
เท่าไหร่เท่าไหร่
พอช่วยกินดาวกันแล้วเรา
พอใส่กินดาวเปิดเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่
เอาที่ได้
10,000ซื่อๆโอ้นั่น10,000ซื่อๆโอ้บันส่งผักหวานนี่ตัวนี้
สู่หวานกันแล้วว่าซั่น ครับบ้านเฮานี่ล่ะ
บ้านเฮาส่งผักหวานเฮา10,000ซื่อๆตัวนั้น13,000 14,000มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ผู้จำเบอร์แม่น
063
063
010
050
010
โอ้010
5247
5247พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดอัน10,000ได้พี่น้องซาโลเล่ผูนั่นซาโลเล่ผู10,000 13 14
บ้านกับคนมึงก็ได้ว่าสู้ไปใส่เนาะส่งคน
โอเคครับผมขอบคุณหลายๆเด้อแช่ให้นำเนี่ยมาเบิ่งหอยในได้แม่ลูกมาคือกัน
ครับแม่ลูกมาครับ
ลูกคือสองแล้วตัวนั้นบ่แม่น
มีครับตัวนี้
โอ้ตัวใหญ่นั่น
ครับตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่
ครับสายเนื้อสายเนื้อ
สายเนื้อเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องแต่ว่าลูกคืองามเด้อเนาะหอยในเนาะ
ลูกกันดี
โอ้ยลูกสาวบ่
ใช่ครับ
โอ้ลูกชายลูกชายพี่น้องเปิดจังไดก่อนนี่
เปิดไว้17ครับ
17 2ตัว17เด้อพี่น้อง2ตัว17,000เด้อพี่น้องอันตัวแสกอยู่มันมาจากไหนก่อน
แทรกก็อยู่
โอ้ยลูกตัวบุญบ่ โอ้ลูกตัวใหญ่นั่นตัวลูกเศร้าสองนั่นโอ้ลูกตัวนั้น ตัวเพิ่นว่าสิขาย20,000 2,500ตัวนี้
ครับ
โอ้ตัวน้อยนี่เพิ่นสิขาย2,500เพิ่นกำลังห้องกันอยู่ทางพุ่นกำลังเปิดอยู่ทางนั้นเพิ่นกำลังมาต่อหอยในอยู่เอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยในก่อน
089ครับ
089
844
844
8308
8308หอยในจากปลาติวพี่น้องเพิ่นใดมาอ่ะขอบคุณหลายๆมันครับผม ใหญ่ที่พี่น้องสูง170ได้ สวัสดีครับขออนุญาตเปิดจังไหนครับตัวนี้
53,000
53เพิ่นเปิดไปโอ้ผมตีราคาแม่นเว้ย ผมว่าหาขึ้นนะท่าน53เพิ่นเปิดไว้อันนี้คือราคาเปิดเนาะครับเนาะราคาเปิดตัวนี้เพิ่นใส่การมาแล้วเด้เนาะใส่การมาหลายเป็นพอขอกพอขายพอพันเลยเด้อพี่น้องตัวนี้พูดอะเอาไปพอคุ้มฝูงอยู่ขอกอยู่ฟาร์มได้สบายเลยมันใหญ่มันสูง ยังสมได้อยู่ยังใส่การได้อยู่ อ่ะอยากโค้งจังหน่อยอยากขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อยเอาไปใส่อาหารให้มันเต็มให้มันตึงขึ้นมานี่ใหญ่กว่านี้ได้เป็นสร้างไปได้ตัวนี้เนาะ53เนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะมาจากไสครับ
มาแต่คำเกิดเกี่ยว
คำเขื่อนแก้วยโสธรสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
ครับ 088
088
727
727
7635
7635พี่น้องอันนี้ เอาไปเป็นพอขอกพอขายพอคุ้มฝูงในช่วงราคา การผสมพันธุ์มันแพงราคางัวมันถือแก้ปัญหาใดเนาะแก้ปัญหาใดเลย คันผสมหลอดกับหลอดละ1,500ขึ้นพูดล่ะแต่ว่าตัวนี้นี่เฮาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันพอคุ้มฝูงได้สบาย ราคา50,000ได้ทั้งตัว ใส่งานบ่ได้แล้วเฮาก็ขายเป็นขายเนื้อไปก็ได้นี่คือบ่ขาดทุนโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม ตัวใหญ่ได้พี่น้องตัวบ่น้อยได้พุ่นนะตัวบักใหญ่พุ่นนะ53เพิ่นเปิดไว้53เพิ่นว่า พอพันบักใหญ่พี่น้องพุ่นนะแต่ว่าอย่าโค้งจังน้อยพี่น้องขาน้ำเลี้ยงนิดนึงล่ะพี่น้องเนาะใหญ่ อ่ะ โอ้ยโตผู้บักใหญ่พี่น้องมาเบิ่งพอพันอนาคตพอพันบักใหญ่เพิ่นเปิดไว้จังไดเนาะตัวนี้เนาะพี่น้อง ขออนุญาตครับผม ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมพอพันเปิดจังไดเนาะครับผม
32น่ะ
32โอ้ยพี่น้องเบิ่งถ่ายสูง150บวกแต่ว่าพันเต็มปานใดยังน้อยๆอยู่อายุเพิ่นพี่น้อง32เพิ่นเปิดไว้ใหญ่เด้พี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งหางเพิ่นหางใหญ่คักเนาะบักใหญ่เลยหางใหญ่ลูกพ่อดังลูกพ่อใดฮึ
จังว่าหลานลูกว่าเห็นว่า
แต่ว่าดังแน่นอนล่ะเนาะลูกเพิ่นเนาะ
งัวเสื่องนั่นล่ะซื้อน้ำเขา
งัวลูก หลอดแน่นอนล่ะบักใหญ่เลยพุ่นน่ะบื้อ32เพิ่นเปิดไว้เอาไปเป็นพอคอกพอค่ายพอคุ้มฝูงได้สบายใหญ่อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น สะดวกบ่นะครับผม
087
087
250
250
7873
7873พี่น้องผู้ใดสนใจเอาไปเป็นพอขอกพอค่ายพอคุ้มฝูงได้เลย32เพิ่นเปิดไว้เบื้องหน้ารอๆพี่น้องหน้ารอๆพุ่นน่ะโอ้รอคักแดงจึงครึ่งน้ำพี่น้องพุ่นน่ะสุดยอดสุดยอด32เด้อพี่น้องอ่ะโทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้อง อ่ะห้อยลักหมานแล้วบ่หมานแล้วบ่ ฮะ นี่บ่ปื้ยหัวโลนบาดนี้ยาวอาดลาดพี่น้องแม่สาวพร้อมผสมเนาะ
ครับผม
พร้อมผสมปาดถ่ายสูง150บวกเบื้องน้ำไตกระชับถึงหน้าถึงหลังแข้งขาดีเบิดพี่น้อง งัวพันธุ์เพิ่นพี่น้องงัวเขาเอิ้นว่าสายพัฒนา เปิดไว้หมื่นเท่าใด
35,000
35,000ปาดพี่น้องห้วยคือบ่ไปเปลี่ยนงัวพ่อใหญ่ป้อง
เพิ่นบ่
งัวงามบัดนี้
เราที่ได้เติม
เฮ้อ
เราที่ได้เติม
เอ้าสิได้เติมอยู่บ่เอ้า บักภูกับแม่นบ่มันกำลังเป็นสัตว์บ่จัก
ครับครับ
ปาด ปื้ยมันกำลังเป็นสัตว์พี่น้องแม่สาวพร้อมผสม เปิด35โอ้35อ้าวไปห้อยอ๋องขายเท่าไหร่ห้อยอ๋องตัวนี้
6,000
โอ้ย6,000 6,000 6,000บักภูแม่นอยู่บ่ห้อยหลัง
ขายแล้ว
โอ้ขายแล้ว ขายไปเท่าไหร่บักภู
13,000
13,000โอ้อันนี้25มันเป็นสัตว์พี่น้องใหญ่เด้พี่น้องโครงสร้างดีๆพุ่นน่ะของห้อยหลักเพิ่นพี่น้องใหญ่แฮงพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ลองปั๊บเลยครับ
<laughs> อ่ะ ใหญ่ๆเดี๋ยวจังขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นป้าด <laughs> อ่ะถ่ายทำให้เบิ่งคักๆมันงามพี่น้อง สายใดเพิ่นหูอยู่บ่สายใดนี่เพิ่นหูสายมันอยู่บ่ หูพอมันอยู่บ่ บ่ติอ้าวนี่25ตัวนี้เท่าไหร่บัดนี้
ตัวนี้บ่
ครับ
17,000
17ตัวนี้17อุ้ยงัวแม่สาวดิพี่น้องแม่สาว แม่สาวอยู่เนาะแม่สาวอยู่พร้อมผสมคือกันแต่ว่าตัวนี้สุดยอดแล้วล่ะพี่น้องตัวนี้สุดยอดละ35เพิ่นตัวนี้17โอ้ ตอนนั้นไอ้สังเท่าไหร่บัดนี้
ตัวนี้20,000
20,000ซื่อๆ20,000ซื่อๆเดี๋ยวสิไปถ่ายทำเอาขออนุญาตเบอร์โทรให้หลักก่อน
080
080
747
747
5908
5908หอยหลักน้องอีฟ้า
ส่งฟรี 20 โล
ส่งฟรีมื้อนี้หัวตา20โลบ่ทันขึ้นอยู่พี่น้อง <laughs> โอเค17 2 35เด้อพี่น้องสนใจโอ้ตัวนี้น่างามอีหลีพี่น้องตัวนี้น่าสนใจเพิ่นเป็นตาต่อรองเพิ่นเป็นตาเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มมันใหญ่พี่น้องงัวสายเพิ่นหน้างัวโค้งสร้างเพิ่นเนาะสุดยอดสุดยอดลูกพ่อดังแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้พ่อหรือฮู้อยู่ บ่ฮู้เนาะมันใหญ่เอ้ามันมาหน่อยละ ขออนุญาตถ่ายทำสะดวกบ่เนาะครับผม ไล่ได้จังไดงัวเนื้อเฮา
ขายครับขาย
ใจก็ครับ
ขายแล้วครับ
ขายไปเท่าไหร่
ขาย20,000
20,000เนาะตัวนี้เนาะตัวใหญ่นี่
ตัวนี้ 26,000
26,000โอ้นี่ราคางัว26,000พี่น้องตัวบักใหญ่อันนี้20,000ซื่อๆอันนี้แม่สาวเพิ่นตีเป็นสายตีเป็นราคาเนื้อเนาะตีเป็นราคาเนื้อทั้งสองตัวเวียดนามเพิ่นซื้อไป20,000กับ26,000เวียดซื้อส่วนใหญ่เนาะอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม มาหาไอ้สัง ตัวนี้20,000สวัสดีครับไอ้สัง20,000ติ
แม่น
แยกลูกมาเนาะ
แยกมันหันนี่
แยกลูกมาพี่น้องโอ้บักผู้ที่ขายไปน่ะป้าโตคือให้งามเด้ให้ลูกงามเนาะ ลูกผู้แล้วต่อไปลูกแม่พี่น้องเอาไปเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์ได้สบาย20,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องไอ้สังเพิ่นเปิดไว้ลูกชายงามเห็นแล้วพี่น้องมื้อหันนี่เพิ่นเปิดไว้เปิด เพิ่น
นั่นลูกมันอยู่ฝากอีโลน
ลูกมันขายไป13บ่ธรรมดาได้ลูกพี่น้อง ลูกผู้แล้วลูกแม่เอาไปใส่พอดังๆให้ลูกดีจ่ายลูกดี
โอ้
น้ำนมดีเนาะแม่มันเพราะว่าลูกงามอ่ะ20,000เบอร์โทรไอ้สังกับ09 333
เอาสิไปเอา85ไป
อยากขายตีไม่ได้ขายว่าหุ่น
5529บ่หรือ5หยังก็ <laughs> เบอร์โทร
09
09333
เออ
5
59282
59282พี่น้อง59282เด้อพี่น้องเด้อนี่หอยละหอยสังจากบ้านคณะใหญ่ได้
นั่นลูก
แม่แยกลูกมา20,000แต่ว่าจ่ายลูกงามพี่น้องจ่ายลูกงามๆนี่เพิ่นเปิดไว้20,000ต่อรองได้ เอามันมาเด้อไอ้สังเด้อขอบคุณหลายๆ ครับผม บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ